Broadcom เทียบกับ Advanced Micro Device วอลล์สตรีทมองว่ารายรับของหุ้นตัวหนึ่งจะเติบโตเร็วกว่ามาก แต่คิดว่าหุ้นอีกตัวจะทำผลงานได้ดีกว่า NVIDIA ถือเป็นผู้ชนะที่ไม่มีใครโต้แย้งในอุตสาหกรรมปัญญาประดิษฐ์เนื่องจากเป็นผู้นำในการสร้างชิปและโครงสร้างพื้นฐานเครือข่ายที่ขับเคลื่อนโซลูชันปัญญาประดิษฐ์อย่างไรก็ตาม มีคู่แข่งจำนวนมากที่พยายามเข้ามาแข่งขันในตลาดนี้อย่างไรก็ตามตลาดที่มีศักยภาพสำหรับปัญญาประดิษฐ์คาดว่าจะมีขนาดใหญ่มากจนการเชื่อมโยงเพียงเล็กน้อยกับตลาดก็สามารถส่งผลให้ราคาหุ้นพุ่งสูงขึ้นได้ หุ้น 2 ตัวที่เข้ามาในตลาด AI และผลิตชิปและโครงสร้างพื้นฐาน AI อื่น ๆ ได้แก่ Broadcom AVGO -1.17% และ Advanced Micro Device AMD 1.15% Broadcom มีผลงานที่ดีโดยราคาหุ้นเพิ่มขึ้นเกือบ 86%ในช่วงปีที่ผ่านมาในขณะเดียวกัน AMD ก็ประสบปัญหาโดยราคาหุ้นลดลงเกือบ 36% นักวิเคราะห์วอลล์สตรีทคาดการณ์ว่าบริษัทหนึ่งจะมีรายได้เติบโตเร็วกว่าในปี 2025 แต่บริษัทอื่นจะมีผลงานดีกว่าราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นในช่วง 12-18 เดือนข้างหน้ามาดูกัน Broadcom กำไรเติบโต 223% แม้ว่า NVIDIA จะสร้างชื่อเสียงด้วยการครองตลาดชิปขนาดใหญ่ แต่ Broadcom กลับมุ่งเน้นไปที่การสร้างชิปที่กำหนดเองสำหรับผู้เล่นเทคโนโลยีรายใหญ่บางรายเช่น Alphabet Amazon และ Microsoft หลังจากเกิดเหตุการณ์ DeepSeek บริษัทจีนที่อ้างว่าสามารถพัฒนาแชทบอท AI ได้ด้วยต้นทุนเพียงเศษเสี้ยวของคู่แข่งหลายคนคิดว่าชิปที่ปรับแต่งเองได้จะเป็นแนวทางในอนาคต ซึ่งถือเป็นลางดีสำหรับ Broadcom นอกจากนี้ยังมีบางคนที่สงสัยว่า Broadcom ได้ล็อกลูกค้ารายใหม่ไว้แล้วเช่น OpenAI ผู้สร้าง ChatGPT ปัจจุบันบริษัทมีมูลค่าตลาดเกิน1ล้านล้านดอลลาร์แล้ว สำหรับปีงบประมาณที่สิ้นสุดในเดือนพฤศจิกายน Broadcom รายงานกำไรต่อหุ้นเพียง 1.27 ดอลลาร์ แต่ส่วนใหญ่มาจากการตัดจำหน่ายสินทรัพย์ไม่มีตัวตนที่เกี่ยวข้องกับการเข้าซื้อกิจการ VMware ของบริษัทในช่วงปลายปี 2023 เมื่อพิจารณาจากการดำเนินงานกำไรที่เจือจางอยู่ที่ 4.86 ดอลลาร์ นักวิเคราะห์วอลล์สตรีทคาดว่าบริษัทจะเพิ่มกำไรที่เจือจางเป็น 4.01 ดอลลาร์ในปีงบประมาณ 2025 และสร้างกำไรจากการดำเนินงานที่เจือจางที่ 6.35 ดอลลาร์ตามข้อมูลที่ Visible Alpha จัดทำขึ้น ในการรายงานผลประกอบการครั้งล่าสุดของบริษัทฝ่ายบริหารแสดงความเชื่อมั่นในตลาดชิปแบบกำหนดเอง และมองว่าบริษัทจะมีบทบาทในขณะที่ Hyperscaler เปิดตัวเครื่องเร่งความเร็วหรือชิป AI แบบกำหนดเอง Broadcom อ้างถึงลูกค้า Hyperscaler 3 รายของบริษัท และกล่าวว่าการเดินทางร่วมกันของพวกเขาเป็นตลาดที่สามารถระบุที่อยู่ได้ SAM สำหรับชิปและเครือข่ายแบบกำหนดเองที่มีมูลค่า 60,000 ล้านดอลลาร์ถึง 90,000 ล้านดอลลาร์ในปีงบประมาณ 2027 หุ้นของ Broadcom มีผลงานที่ดีและนักวิเคราะห์มองว่าราคาหุ้นนี้ค่อนข้างเหมาะสมในขณะนี้แม้ว่าจะไม่มีนักวิเคราะห์คนใดออกมาบอกว่าควรขายหุ้นแต่ก็มี 27 รายที่ออกรายงานการวิจัยเกี่ยวกับบริษัทในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาตามข้อมูลของ TipRanks ราคาเป้าหมายเฉลี่ยบ่งชี้ว่ามีโอกาสเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยนักวิเคราะห์ดูเหมือนจะไม่รู้สึกแย่กับบริษัทนี้เลยดังนั้นการประเมินมูลค่าหุ้นจึงอาจดูเป็นการตัดสินใจที่ดีกว่าปัจจุบัน Broadcom ซื้อขายที่เกือบ 37 เท่าของกำไรล่วงหน้า Advanced Micro Devices รายได้เติบโต 147% การอยู่ในเกม AI ถือเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งเป็นสาเหตุที่นักลงทุนมักพูดถึง Advanced Micro Devices อย่างไรก็ตามปัญหาหลักของ AMD ก็คือต้องแข่งขันกับ NVIDIA ซึ่งเป็นบริษัทที่สร้างอัตรากำไรขั้นต้นได้ในระดับ70%กลางๆและแสดงให้เห็นถึงอำนาจด้านราคาที่สูงลิ่วผู้เชี่ยวชาญระบุว่า AMD ผลิตชิปได้ราคาถูกกว่า NVIDIA แต่มีประสิทธิภาพเพียงประมาณ 80% เท่านั้น อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์วอลล์สตรีทคาดว่ารายได้จะเติบโตได้ดีในปีนี้จาก 1.00 ดอลลาร์ในปี 2024 เป็น 2.47 ดอลลาร์ในปี 2025 ตามข้อมูล Visible Alpha เมื่อพิจารณาจากการดำเนินงานนักวิเคราะห์คาดว่ารายได้จะเติบโตจาก 3.31 ดอลลาร์เป็น 4.62 ดอลลาร์อย่างไรก็ตามเราจะได้เห็นว่ารายได้เหล่านี้จะเติบโตได้นานแค่ไหนหลังจากที่รายได้ล่าสุดของ AMD ทำให้ตลาดผิดหวังบริษัททำผลงานได้ดีกว่าที่คาดไว้และยังส่งมอบคำแนะนำด้านรายได้ก่อนฉันทำติด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามรายได้ในกลุ่ม Data Center ของบริษัทกลับน้อยกว่าที่คาดไว้ซึ่งทำให้บรรดานักลงทุนผิดหวังเนื่องจากตลาดกำลังเติบโตอย่างมากหลังจากมีรายรับนักวิเคราะห์บางส่วนแสดงความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มการเติบโตของธุรกิจ AI ของ AMD แม้ว่าตัวเลขศูนย์ข้อมูลที่อ่อนแอลงนักวิเคราะห์ยังคงมีแนวโน้มดีต่อหุ้นนี้เป็นอย่างมากตามข้อมูลของ TipRanks นักวิเคราะห์ทั้งหมด 36 คนได้ออกรายงานการวิจัยเกี่ยวกับบริษัทในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาในจำนวนนี้นักวิเคราะห์ 24 คนให้คะแนนหุ้นนี้ว่าควรซื้อ 11 คนแนะนำให้ถือและมีเพียง 1 คนแนะนำให้ขายราคาเป้าหมายเฉลี่ยบ่งชี้ว่ามีโอกาสเพิ่มขึ้นเกือบ 33% จากระดับปัจจุบันณวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ความแตกต่างระหว่าง AMD และ Broadcom ดูเหมือนจะขึ้นอยู่กับการประเมินมูลค่าในขณะที่ Broadcom ซื้อขายที่ 37 เท่าของกำไรต่อหุ้นล่วงหน้า AMD ซื้อขายที่ประมาณ 23 เท่าในอนาคตอันใกล้ AMD อาจจะมีพื้นที่มากขึ้นในการดำเนินการตามการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์อย่างไรก็ตาม Broadcom ดูเหมือนจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าในการใช้ประโยชน์จากแนวโน้มปัจจุบันในตลาด AI